สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอแชมป์นะ ตอนนี้บรรยากาศฝนฟ้าอากาศตก ขอสัมภาษณ์ไอโมงที่มาทำงานหน่อย <laughs>
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้เปียกหมดเลยครับ ตอนเนี้ย
เปียกหมดเลยครับผมอันนี้ก็ช่องอะไรฮะ
ใช่ครับ ต้องตามเจตัวครับ
ตามใจตัวไปติดตามกันด้วย อันนี้ก็ยังโอมมานะฮะ
ยังโอมาตาฟ้าโก
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ฮะ
ใคร
อันนี้เหรอ ผมฮะผมนนท์นนทวัฒน์แฟนเพจ
มึง ฮะพูดอะไรมึง
นนท์นนทวัฒน์แฟนเพจ
เอาละ
อ้าว
นี่น้องนิวน้องนิวเป็นไงฮะ อันนี้คือห่อคู่ใจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก้อยแทงครับ
อ๋อ
อันนี้คือเปียกครับ วันนี้เสนอคำว่าเปียก
เสียครับนี่คือบรรยากาศนะครับผมเบลโทษนะเพื่อนนะ นี่น้องเบลก็เป็นไงบ้างครับ ไม่ไหวครับเปียก
ไอเดียวหมดสภาพ
นี่น้องบอลนะฮะ ฝากไว้ด้วยช่องอะไรฮะ
อะไรก็บอล Channel ครับ
อะไรก็บอลช่องอะไรฮะ
เอ้ย นี่นี่ซูมไปหาน้องชายผมด้วยไหม
ใคร
ฝากไว้ด้วยครับ
เนี่ย ชั่วโมงนึงแล้วยังไม่หยุดแทนเลยนะ
ไหนอะไอโดไอโดอยู่ฝั่งโน้น
ไอโดอยู่เนี่ย
ครับนี่ครับบรรยากาศนี่ครับพี่บอยนะครับ พี่เกดนะครับ พี่เกดเป็นไงฮะ
หนาวครับ หนาวแล้ว
แล้วแกจะปิดผมทำไมแล้วไม่โชว์ผมไม่หน่อย
ผมเพิ่งสระมาครับ ผมเพิ่งสระใดมาวันนี้
โอเคครับผมก็ฝากทีมงานพวกเราไว้ด้วยนะครับ ดูบรรยากาศ โอเค ขออนุญาตปิด
ไอโดไอโดเปียกหมดแล้วน่ะ
น้องโด เป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่ไปช่วยฝั่งนู้นไปไงครับ
ไม่ไม่หยุดไลฟ์อีกเหรอ
ใช่ผมไม่หลุดไลฟ์เป็นไงบ้าง โอเคทุกคนครับผมบรรยากาศก็ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ช่องไอ้แชมป์สวัสดีครับ